โอ้ Look at that. มองดูล่ะหัวบักหลายนึง พอดีส้มมีเม็ดผักคะน้าอยู่นะคะ เดี๋ยวส้มจะหยอดลงไปในในแผงไข่นะคะ เสียงดังมาก สวัสดีค่ะ มื้อนี้สมศรีมาขุดหัวแก่นตะวันไปให้อันเจ้านายเก่าเนาะมื้ออื่นสมเป็นวันเสาร์สมที่ ไปเยี่ยมเจ้านายเก่าเดี๋ยวเพิ่นบอกว่าเพิ่นมักหัวแก่นตะวันสมเลยสิขุดหัวแก่นตะวันไปให้เพิ่นนำมาเบิ่งกันเนาะว่ามันสิเป็นจังไดขุดหัวแก่นตะวัน ดึงได้ว้าวหัวบักหลายค่ะใต้ดินบักหลายเลย เห็นปะ เนี่ยอยู่ใต้ดินเสียบักหลาย โอ้ หลายนึง อุ้ย ยังมันมีแนวเจาะนำด้วยนี่แม่เนาะ ว่าปล่อยไว้ด่วนบ่ได้เด้เนาะมันมีแนวเจาะ โอ้ Look at that. มองดูล่ะ หัวบักหลายนึง ปาดปาด โคตรโคตรหลาย โคตรโคตรหลาย มึงดูล่ะ ดีใจว่าโคตรหลายเลย บอกเราว่าหัวแก่นตะวันมันโอ๊ยนางทับพัว หัวแก่นตะวันมัน มันมักขังหัวเนาะให้เป็นปูนคอนกรีตมันให้มัก ป๊าด มึงดูล่ะ
Holy shitballs.
มันเข้าไปอยู่ข้างในแบบใดข้างล่างนั่น โอ้ย หลายพูด โอ้ เก็บบ่เบิดจักเที่ย นี่มันอยู่ข้างล่างเนี่ยเอาออกบ่ได้ ป่ะอยู่ข้างปูนคอนกรีตน่ะแม่เนาะ อยู่ในคอนกรีตเนี่ยตรงเนี้ย ออกบ่ได้ โอ้เห็นได้เลย ออกมาไปยังไงนั่น เมื่อยแล้วพี่น้อง <laughs> เมื่อยแล้วเดี๋ยวสิให้ทีมมาขุดแทนนะคะเปลี่ยนกันจับกล้องเนาะตอนนี้เนาะ ทีมหาเก่งๆนะ <laughs> ทีมหาเก่งๆบังโหลด เอามีดจิ้มพ่อมือนะเอ้าค่อยไปเหยียบหัวแก่นตะวันตั้งแต่ตอนไหน อยู่ใต้กำแพงพอยังหลายอีกอยู่ถ้าเขาบ่เอาเดี๋ยวมันจะไปเกิดขางหัวเพื่อนบ้านเนาะต้องเอาออกให้มันเบิดเพราะมันทะลุออกไปหาเขา หัวนี่น่ะ ที่จริงน่ะถ้าอยากปลูกอีกเนี่ยเอายัดใส่ไว้ใต้ดินแล้วปีหน้ามันเกิดขึ้นมาอีกคือเก่า ทิมเอามีดจิ้มเอามันอยู่ในกำแพงป่ะ หาแป๊บเดียวสมวยเลยทิมไปหาต่อ ที่ดึงตรงนี้ขึ้นมาถ้าดึงได้นะ โอ้
Det, hold av mamma.
Give me a second. อ๋อ มีด ได้หลายแล้วนะคะเต็มถุงเลยจนว่าจนว่าหูหิวมันขาดเดี๋ยวเดี๋ยวสมที่ไปย่างปลาแล้วก็สิไปเก็บบักทั่วไปตำกินกับปลาย่างแซ่บๆคือบ้านเฮา สมอันก็จะมีปลาแซลมอนให้ทิมเพราะว่าบ่อยากให้เขากินปลาขาวมันก้างหลายลิโตนลิโตนฝรั่งแล้วก็สิมีเห็ด ซื้อมาจะโดนเราต้องเอามาย่างถ้าบ่กินก็คือสิแก้ว มีปลาแซลมอนให้ เดี๋ยวระหว่างที่ทิมย่างปลาเดี๋ยวเขาไปเก็บบักทั่ว ไปตำส้ม ค่ะหัวก่อน หัวกันหมากันค้นพร้อม เบิ่งบักอือหน่วยบักใหญ่หนึ่ง <laughs> เห็นบักอือบ่พี่น้องหน่วยบักใหญ่ ได้บักทั่วแล้วก็เก็บบักนาวน้ำจากหน่วยหนึ่งเอาหน่วยนี่แหละ หน่วยใหญ่อยู่ หอมหอม คือที่ใส่ได้อยู่ดอกนอกตำบักทั่ว บ่ค่อยเผ็ดปานใดเนาะเพราะว่า อยากให้ทีมกินนำ สวยงามภายหลังบ้านเราเอง ตอนนี้ปิ้งปลากับตำบักทั่วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเหลือแต่ หุงข้าวรอข้าวก่อนกำลังฟด แต่แซ่บอยู่เนาะ ตอนนี้น้ำกินของเขาก็เสร็จแล้วเนาะมี ตำบักทั่วไข่ต้มข้าวสวย ปิ้งปลา ปิ้งเห็ดแล้วก็ปิ้งปลาแซลมอนให้ทีมนะคะ เดี๋ยวสมต้องฟ้าวกินแล้วสมต้องฟ้าวไปเฮ็ดงานอีกแล้วเวลามีจำกัดอีหลี ทั้งกินทั้งเบิ่งข่าวไปเนาะ สำหรับมื้อนี้สมกับทีมต้องขอลาก่อนเด้อค่ะถ้ามาคลิปนี้ก็ ซอยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้สมกับทีมได้เด้อค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีค่ะ